เงิน ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะด้อยค่า กลายเป็นแบงก์กงเต็กได้หรือไม่ ตอนนี้ประเทศในกลุ่ม บริกส์ และซาอุดิอาระเบียได้มีการรวมตัวกัน มีการใช้เงินตราในประเทศตัวเอง หรืออาจจะมีการใช้เงินตราแบบใหม่ เพื่อทำการซื้อขายสินค้าและก็น้ำมัน ก็มีคนสงสัยนะครับว่าเรื่องนี้มันจะทำให้เงิน ยู เอส ดอลลาร์ด้อยค่าลงแล้วกลายเป็นแบงก์กงเต็กได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าในปัจจุบันทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยใช้ ยู เอส ดอลลาร์เพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันบ้าง อย่างแรกใช้เป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หรือเป็นเงินหน้าตักของแต่ละประเทศ เขาจะเก็บใน ยู เอส ดอลลาร์หรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ข้อสอง ใช้ ยู เอส ดอลลาร์ในการซื้อขายน้ำมัน ข้อสาม เป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้า แลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ข้อสี่ ถือเป็นสินทรัพย์ ถ้ามีการใช้เงิน ยู เอส ดอลลาร์ลดลงจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง